สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์นะครับก็มี หลายท่านหลายคนนะครับ โทรมาพูดมาคุยแล้วก็ ไลน์มาทางเฟซบ้าง นะครับก็ มาชมมาดูกัน นะครับพระที่เป็นพระกุนี่เก็บไว้ ทุกท่านก็บอกว่าเป็นพระ เก่านะครับก็ เดี๋ยวมาชมกันนะครับก็โทรมาพูดมาคุยกัน คืออยากรู้อยากเห็นจะให้ถ่ายไปให้ทางเฟซหรือทางไลน์ใหม่ นะครับชัดๆกันก็ได้เลยนะครับ ก็ ครับมีความดีใจที่ ท่านที่ชอบชื่นชอบพระและสะสมพระนะครับที่ ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับ ทางพระเครื่อง ของประเทศเรานะครับ เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับเป็นพระที่ ชื่อเสียงดังนะครับ ไม่ว่าเป็นพระเกจิหรือพระครู ครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าวันนี้ผมเอาพระอะไรมาให้ ในการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ คลิปนี้ก็จะให้ดูพระเนื้อดินของลพบุรีนะครับ พระพิมพ์นี้เรียกว่า หลวงพ่อจุก เพราะ ผมนะครับ ขึ้นไป เหมือนกับ เป็นผมจุก ก็เลยเรียกว่าหลวงพ่อจุก ครับ กรุ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุของลพบุรี ก็คาดว่า ลักษณะแบบนี้ พุทธสิงห์ ได้ เลียนแบบมาจากทาง ลังกานะ นะครับ นี่เป็นพระกรุ ของลพบุรีนะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุโดยเฉพาะวัด พระศรีเนี่ย มีพระหลายแบบ หลายอย่างด้วยกัน นะอยู่ในกลุ่ม แล้วออกมา หลายๆแบบ เป็นพระที่นิยมและหลวงพ่อจุกนี้ ที่เรียกกันมาทุกวันนี้ก็ ตรงผมเนี่ยครับคล้ายๆจุก นะฮะ แล้วก็ เมื่อก่อน นะครับ ก็ได้เอาไปใช้กัน จะเป็นพระทางสายอยู่ยงคงประพันธ์แล้วก็แคล้วคลาดนะ บางคนก็บอกว่า เอ่อเวลา จริง ดังแต่หนังไม่ถลอกเลย เนี่ยฮะหลวงพ่อจุกเนี่ยอยู่ทางแคล้วคลาดปลอดภัย คงประพันธ์ชาตรีนะครับ ก็ เป็นพระที่ สวยอีกแบบหนึ่ง และพระ หลวงพ่อจุกเนี่ยจะมีทั้งเนื้อดินนะครับเนื้อดินเผา แล้วก็ เนื้อชินครับ นะมีทั้งสอง อย่าง นะ แต่เนื้อดินนี่เบามากๆนะ นะครับ เป็นหินเลยเนื้อนะฮะ พระกูเนี่ยจะดูง่ายเพราะว่าเนื้อจะ ขรุขระ เพราะว่าเขาจะ ผุก่อนเพราะว่าเนื้อดินเนี่ยส่วนมากเขาจะใส่พวก ผงพุทธคุณแล้วก็เกสรดอกไม้ พวกว่านพวกอะไรทีนี้เนื้อที่เขา หลุดออกไปเนี่ยก็เนื่องจาก ผุก่อนไปบ้างแล้วก็ตอนที่ไปเผาดิน ก็ถูกไฟไหม้ไปบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าครับก็ ให้ทชมกัน นะ พระ ที่นิยม ของ ลพบุรีนะ หลวงพ่อจุกนะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูเฉพาะเนื้อดินนะไม่ไม่ได้เอา เนื้อชินมาให้ดูเนื้อชินก็มีนะครับ ครับถ้าใคร อยากจะดูชัดๆให้ถ่ายรูปไปก็ มาเล่นไลน์เล่นเฟซกันนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมก็จะอยู่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะ แล้วก็มี Line ไอ ดี แล้วก็ ชื่อ Facebook แล้วก็ You Tube นะครับบ้านผมนี่อยู่ติดกับสี่เลน นะครับแล้วก็ข้างบ้านก็ ค้าขายรถเก่า ก็จะมีเสียงรบกวนบ้างอะไรบ้างนะครับ ครับก็ ขอฝากไว้กับผู้ที่ชื่นชอบ กับ ผู้ที่ได้สะสมพระนะครับ มีพระอะไรก็เอามาดูแบ่งปันกันได้นะ แล้ว พระที่ผม เอามาให้แบ่งปันนี่ ในราคาที่ตกลงกันนะครับ เอาไปใช้ กับผมก็มีอย่างละสี่องค์ห้าองค์สิบกว่าองค์อย่างนี้นะครับก็ ก็มีผู้ที่ สนใจ เช่าซื้อไป ก็หลาย เป็นร้อยท่านแล้วครับนะ ก็ต้องขอขอบคุณนะผู้ที่ ได้สะสมพระต่อจากผม นะผมก็ได้มาจากปู่จากพ่อที่สะสมไว้ให้ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับ